สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีลาวพัฒนามาใหม่ค่ะ เปิดตัวในช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันนี้มีของลุงส่งแล้วก็ของพ่อสารวัตรค่ะ ของพ่อสารวัตรก็เข้างวดที่แล้วจินตนาไม่ได้เอามาลงค่ะ ลืมเอาน้ำซอเขียว ขอขอบคุณซอเขียวเด้อค่ะ ที่ส่งลาวพัฒนาของลุงส่งมาให้ลง แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูในมือนี้ค่ะ แล้วก็ของพ่อสารวัตรค่ะ ที่เข้ามาตลอดอยู่ในช่องของซอเขียวค่ะ อ่า แล้วก็แบ่งปันมาให้ในช่องจินตนา Channel นำเด้อค่ะ คุณผู้ชม ให้แฟนๆช่องของจินตนาได้เบิ่งนำกันค่ะ ค่ะ ของลุงทรงกะบอกว่าเขามาตลอดอยู่ค่ะผู้ชม ประวัติของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นมีประวัติของเพิ่นอยู่ในช่องซอเขียว เพิ่นเลยว่ามั่นใจเลขเขาอยู่เลยอยากเอามาแบ่งมาปันให้อ่าพี่น้องของทางจินตนาได้เบิ่งนำมาสั่นค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นตัวเลือกค่ะ เป็นตัวเลือกเป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม ดูให้เป็นแนวทางเบิ่งให้ม่วนให้ซื่นค่ะ เบิ่งให้มีความสุขที่เฮามักค่ะ คุณผู้ชมถ้าบ่มักกะกะผ่านเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่งไปก่อนค่ะตัวเลขว่ามันตรงกันกับตรงใดตรงใดบ่ค่ะ บางที่อ่าอาจสิแม่นสำหรับเฮาก็ได้ค่ะเนาะถ้าบุญวาสนาเฮามีพร้อมกันก็ได้นำกันเด้อค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาเบิ่งแล้วช่องจินตนา Channel ก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้จินตนาแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะได้เห็นตัวเลขแล้วก็แนะนำทางช่องทางนำเนี่ยค่ะว่าอ่าควรเฮ็ดจั่งใดจั่งใดค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ที่ให้คำติชมแล้วก็อ่าเสนอแนะค่ะ มีหยังที่ดีๆ แล้วก็เสนอแนะจินตนามาได้ค่ะ จินตนายินดี เปิดใจรับค่ะ คุณผู้ชมอ่ารับทุกคำติชมแล้วก็คำแนะนำค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะค่ะ บางทีคนเฮาก็บ่ได้รู้เบิด บางทีคนเฮาก็บ่ได้ถูกเบิดซะทุกอย่างซี้นะคะ อาจมีผิดบ้างเว้าอันนี้มันบ่เป็นตาฟังจั่งซี้นะคะ เว้าแบบนั้นแบบนี้จั่งซี้จั่งซั้นเสนอมาได้ค่ะ จินตนาจะรับฟังค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาติดต่อติดตามชม ที่เสียสละเวลาเขามาเบิ่งอ่าเป็นช่องน้องใหม่ ตัวเลขก็ยังบ่หลาย รัฐบาลไทยก็ยังบ่หลายค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงรัฐบาลไทยให้แต่ก็จะยังบ่ทันคงจะเป็นตอนแรกเนาะค่ะ ของเซียนไอ้เซียนกุดจับกับเซียนอุดรค่ะ ที่เพิ่นฝากตัวเลขมาอย่าเพิ่งน้อยใจเด้อค่ะ จินตนาจะลงให้อยู่ค่ะ จะลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ที่เพิ่นหวังดีมาอ่าอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นเนาะค่ะ จินตนาก็อันเป็นบ่ค่อยปกติมื้อนี้เป็นสั้นๆเป็น มันเป็นเมื่อยๆไหมคะคุณผู้ชมมันนอนดึกทุกมื้อหลายเนาะโดยที่ว่าสุขภาพเราบ่ดีอยู่แล้ว พอมานอนดึกเราก็เลยเฮ็ดให้เรา ผิดปกตินิดนึงค่ะก็ฟ้าวก็เป็นคือจั่ง บ่ฟ้าวนี่ค่ะคันเราเป็นฟ้าวเราก็เลยเป็นสั่นๆไปเลยค่ะย้านบ่ทันพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะเทิงย้านบ่ถูกใจ เทิงย้านบ่อ่าเฮ็ดผิดจั่งซี้แหมค่ะ กลัวความผิดจั่งซี้นะ <laughs> เว้าตรงๆโลดเนาะค่ะเนาะก็ยังบ่เก่งค่ะคุณผู้ชม ติชมให้นำแหน่ค่ะจินตนาสิเว้าไปจั่งใดบางทีเว้าไปกำลังจะถึง อ่าคำตอบถึงคำที่เข้าใจจั่งซี้นะ เหมือนกับจินตนาต้องลบกลับมาเว้าคำใหม่เมื่อคิดพ้อจั่งซี้เนาะค่ะนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวมันก็ เนาะค่ะยังบ่ถนัดค่ะคุณผู้ชมอีกจักหน่อยให้จินตนาชินกับหน้ากล้องแล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบเรียบๆง่ายๆค่ะคุณผู้ชมจะบ่ฟ้าวบ่ฟังเว้าในสิ่งที่เจ้าของคิดพ้อจั่งซี้นะคะเว้าไปตามความชินสไตล์ของเจ้าของเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้าเบิ่งขอบคุณหลายๆคำติชมบางท่านที่เพิ่นโทรมาก็ขอขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะคะที่แนะนำนู่นนี่นั่นให้ในสิ่งที่จินตนาไม่รู้แต่ว่าท่านเป็นผู้รู้มาเสริมค่ะเสริมในสิ่งที่จินตนาไม่รู้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะน้ำใจดีงามค่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ต่อช่องนะคะจินตนาไม่คิดว่าจะมีคนที่ มีน้ำใจเป็นคนที่ดีๆที่ เสียสละเวลามาคุยด้วยค่ะขอขอบคุณมากๆนะคะทุกๆท่านเลยค่ะไปดูตัวเลขกันค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้ว่าลาวพัฒนา ของพ่อของลุงสงกับของพ่อสารวัตรค่ะจะเป็นตัวใดค่ะคุณผู้ชมเบิ่งแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะตัวเลขเป็นแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดถ้าหลุดก็บ่ต้องเสียใจค่ะมื้อหน้ายังมีอีกเนาะค่ะขอให้เพียงติดตามช่องจินตนา Channel ไว้พี่น้องก็จะเห็นตัวเลขทันทีค่ะที่เข้ามาเฉียดๆหรือเข้ามาแบบคิดว่าแมนเอ้ยมันบ่แมนอ่ามันก็มีผิดมีถูกเนาะค่ะเนาะเอาค่ะเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ค่ะลาวพัฒนาพ่อสารวัตรค่ะคุณผู้ชม พ่อสารวัตรให้มางวดนี้วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้วันศุกร์ค่ะ ตอนสองทุ่มยี่สิบห้านาทีเป็นวัน เวลาตัดสินค่ะพ่อให้มาเด่นเด็ดเลย ตัวเดียวค่ะวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่ง จับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเน้นที่แปดหนึ่งค่ะ ให้มาหน่อยมากเด้อค่ะคุณผู้ชม ให้มาน้อยมากเลยเป็นแค่ ตัวตรงแล้วก็ตัวกลับกันแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมก็ เบิ่งแล้วก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะมื้อแลงให้โชคโชคมันๆค่ะแล้วก็มีแนวทางลาวพัฒนา ของเอ่อ ลุงส่งเด้อค่ะซอเขียวเพิ่นส่งให้มา ลาวพัฒนาลุงส่ง อ่าจินตนาจะลงคู่กันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูของลุงส่งต่อไปเลยค่ะ ค่ะลาวพัฒนาลุงส่งวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิ่ง แปด กับ ห้า ค่ะ อ่า วิ่ง แปด กับ ห้า จับคู่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก แล้วก็เบิ้ล สองสอง ห้าห้า เก้าเก้า ค่ะ อ่างวดนี้มีเบิ้ลคล้ายๆกันนะคะ คือ เก้าเก้า กับ ห้าห้า ค่ะ คล้ายกันมากเลย หลายเจ้านะคะ ของมาดามก็ เก้าเก้า ค่ะ ของพ่อเสิร์ชก็มีของ อ่าลุงส่งก็มีค่ะ ตัวเดียวกันเลยค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ อันนี้ลุงส่งนี้มาจากของซ้อเขียวค่ะ แล้วก็ลุงสารวัตรพ่อสารวัตรค่ะซ้อเขียวส่งให้มา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะซ้อเขียว ติดตามจินตนา Channel แล้วก็จะเห็นลาวพัฒนาของลุงส่งและพ่อสารวัตรที่ช่องซ้อเขียวและจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้พ่อ เอ่อของลุงส่งค่ะ บอกว่าเน้นบนมาบ่อยกว่าล่างค่ะ ให้ไปเน้นที่บนค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ดูเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมทุกคนจงมีความสุข อ่า จงถูกหวยรวยเบอร์ ดังใจคิด ดังใจที่ว่ามันแมนค่ะ ขอให้แมน ขอให้ใช่ ขอให้มีเงินเข้ากระเป๋าในมือนี้ ขอให้โชคโชคมันมันปังปังเด้อค่ะ ได้มีรอยยิ้มรอยหัว ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิง ช่องจินตนา Channel ที่เสียสละเวลาค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ จินตนาจะเอาของพ่อสารวัตรให้แคปอีกที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ของพ่อสารวัตรค่ะ เน้นที่แปดหนึ่งเด้อค่ะ ของพ่อสารวัตรค่ะ เลขตัวเลขน้อยมากแต่เข้าทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม ขอบคุณซ้อเขียวที่ส่งมาให้ เน้น แปดหนึ่งค่ะ เข้าทุกงวดอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ขอขอบคุณมากๆเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกคนจงมีความสุข ร่ำๆรวยๆกันค่ะ เบิดหนี้เบิดสินค่ะ สวัสดีค่ะ